คักเลยหินงอกหินย้อยปอดทางใต้เป็นน้ำครับ ปอดกระดอกกระเดี่ย ในกล้องนี่แบบเป็นสีเหลืองเลยครับแต่จริงๆแล้วเป็นสีธรรมชาติแบบงามเลยครับ แบบงามโอ้กระดอกกระเดี่ย
มาจะหนาวไหมอ่ะ
มันดีอย่างหนึ่งครับดีตรงน้ำมันใสครับ เดียวกับน้ำใสแห้งครับทางใต้ แบบใสมาก ชาวต่างชาติก็มาไทย กระดอกกระเดี่ย ต่อไปก็จะเป็นไฟสีม่วงครับบัดนี้ ไฟสีม่วงข้างในครับบัดนี้
ป่านนั้นยังฮักหนูเนาะ
กระดอกกระเดี่ยมันเป็นหินงอกหินย้อยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหน้าขางสร้างครับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวหลายๆคนก็สิคุ้นชื่อครับหมู่บ้านนี้ครับ หลายๆคนสิคุ้นชื่อเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเส้นทางที่ผ่านเข้าไปสถานที่ท่องเที่ยวครับ สมัยตะกี้ก็มีถ้ำ ปาฝาครับถ้ำปาฝา อยู่เส้นทางนี้ครับถ้ำปาฝาทุกมื้อนี้ก็ได้รับการพัฒนาครับก็มีอีกถ้ำหนึ่งขึ้นมาใหม่ครับก็คือถ้ำปาเสื่อมครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบงามแบบดีแล้วก็ถนนก็แบบดีครับแต่ก่อนนี่ก็เป็นถนนแดงครับ บ้านหน้าขางสร้าง เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนสปป.ลาวครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมจะพาไปเบิ่งถ้ำแต่ว่าก็บ่แน่บางทีอาจจะบ่ได้เข้าก็ได้ หรือว่าอาจจะเข้าก็ได้ครับ ติดตามชมการเดินทางนำกันครับผมก็สิเดินทางไปยาวๆแหละครับบ่ได้ถ่ายเบิ่งแต่ถ้ำนะครับเดี๋ยวผมพาเขาเบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้ ชนบทในสปป.ลาวอีกหลายๆหมู่บ้านครับ
เออ
ฮอดแล้ว ถ้ำปาเสื่อม บึงหนอง เท่า ภูซ่าง ถ้าไปทางขวานี่จะไปทางถ้ำปาฝาเลยครับแต่ถ้าไปทางซ้ายนี่จะไปถ้ำปาเสื่อมครับ ลูกศรไปทางซ้ายเอาไปทางซ้ายครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่ตัดใหม่นะครับตะกี้บ่ได้มีเส้นทางนะครับตะกี้บ่ได้มีครับแต่มีแต่เส้นทางที่จะไปถ้ำปาฟ้าอันเดียวอันนี้มีเส้นทางตัดใหม่ไปถ้ำปาเสื่อมครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครั้งแรกคือกันครับผมบ่เคยมาครับเห็นแต่ในรีวิวเห็นแต่ในข่าว ก็เฮ็ดแบบงามนะครับ งามนี่คือในถ้ำเขาประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับ แต่บอกก่อนอีกรอบนึงครับบ่มั่นใจว่าสิได้เข้าหรือบ่ครับ ถ้าบ่ได้เข้าก็ขอโทษขออภัยครับ เพราะว่าเงินค่าบัตรเฮาบ่พอ <laughs> ถ้าบัตรมันแพงก็บ่ได้เข้าครับ เอาตรงๆครับ ถ้าบัตรมันถูกก็เข้าครับ ถ้าบัตรแสนขึ้นนี่บ่เข้าครับ บอกตรงๆเลย ผมสิให้เบิ่งครับบรรยากาศแบบงามๆเลยครับ ชาวบ้านมาน่าจะมาเฮ็ดเวียกหรือมาหาปูหาปลาน่าจะเป็นคนมาเฮ็ดเวียกมั้งครับหรือจั่งใดพายเรือมาเฮ็ดเวียกครับ เฮ็ดเวียกก็คือก่อสร้างในนี้แหละครับ ทางพู้นก็กำลังขึ้นหลบไปหลบมา ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งถ้ำครับจักหน่อยครับ นี่มานี่ก็จะมีน้ำกินใครอยากกินน้ำกินใน สามารถที่จะซื้อหากันได้แล้วก็เข้าไปแล้วก็แสดงบัตรครับ โอ้ คนเต็มเลย แสดงบัตรหรือว่าแสดงปี้เข้าไปข้างในคนหลายแรงครับ กะด้อกะเดี้ย ครั้งแรกคือกันเดะครับที่มานักท่องเที่ยวไทยก็เยอะมากครับนักท่องเที่ยวไทยหลายแรง แต่เข้ามานี่รู้สึกว่าเริ่มจะเย็นแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งครับนี่ ปลาเต็มเลยมีแต่ปลาขาวอ้อยต้อยหรือปลาขาวไทยบ่ ปลาขาวไทยกับปลาขาวทั่วไปครับเต็มเลย น่าจะได้10-20โลอยู่นะครับหม้องนี้เป็นฝูงเลยครับเต็มเลยคนน่าจะให้อาหารมันหรือเปล่า หรือว่าน้ำไหลออกจากถ้ำครับมันมาจ่ออยู่ปากถ้ำเต็มเลยครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ ป๊าดปลาสูตรก็มีตัวบักใหญ่ กะด้อกะเดี้ย นี่ เข้าไปทางในจักหน่อยครับ อู้บรรยากาศ แบบคักเลยหินงอกหินย้อยป๊าดทางใต้เป็นน้ำครับ ป๊าดกะด้อกะเดี้ย ในกล้องนี่แบบเป็นสีเหลืองเลยครับแต่จริงๆแล้วเป็นสีธรรมชาติแบบงามเลยครับ แบบงามป๊าดกะด้อกะเดี้ย อืม
มาจะหนาวไหมอ่ะ เย็นดีอ่ะ
มันดีอย่างหนึ่งครับดีตรงน้ำมันใสครับ ป๊าดเข้ามาซอยนี้อลังการงานสร้างเลยครับ Beautiful สุดยอดเลย Amazing กะด้อกะเดี้ยครับสมเขาเฮ็ดเป็นท่องเที่ยวครับน้ำใสแรงครับทางใต้ แบบใสมาก ชาวต่างชาติก็มาถ่ายคลิป เขาบ่ได้ประดับไฟแบบว่าเจิดจรัสเจิดจ้ามากเกินไปเด้ครับ เขาประดับเพื่อที่จะมาให้มันมีแสงสว่าง เพื่อที่จะเฮาได้เห็น เห็นหินงอกหินย้อยครับ มันคือแบบ โอ้โห คือเข้ามาในแบบอีกโลกหนึ่งอะ อีกมิติหนึ่งเลยครับ เบิ่งติล่ะครับ ป๊อด กะด้อกะเดี้ย ป๊อด จักสิว่า ผมอยากแบบ อยากฮ้องป๊อดดังๆ นะ โอ้ย อลังการงานสร้าง อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาครับ ถ้ำปาเซือมครับ แบบงามเลย ทางหลังที่เฮามาครับเมื่อกี้นี่ ป๊อด เดี๋ยวย้อนกลับมาเบิ่งทางหน้าที่เฮาจะไปครับ นี่ นี่ เข้ามาโซนนี้จะประดับไฟสีฟ้าครับ บัดนี้จะบ่ได้ประดับไฟสีเหลืองสีหยังแล้ว จะเป็นไฟสีฟ้าแบบงามเลยครับ ป๊อด กะด้อกะเดี้ย บอกเลยว่าทุกคนต้องมาครับ ทุกคนต้องมาเลยครับ ถ้ำปาเซือม เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว สำหรับระยะทางถ้ำนี่ ผมบ่มั่นใจเด้อครับ เดี๋ยวผมออกไปผมสรุปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง อีกเทื่อหนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดมาก โคตรอลังการ มาผู้เดียวแบบบ่มีหมู่ ย่างผู้เดียวเลยครับ ป๊อด กะด้อกะเดี้ย โอ้ย สำหรับหินงอกหินย้อยในถ้ำนี่ เขาจะบ่ให้แตะให้ต้องเลยครับ บ่ให้ นี่เขาจะติดเห็นบ่ครับ จะติดป้ายไว้ ห้ามจับ ห้ามหัก หินภายในถ้ำ Do not หยัง อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ กะด้อกะเดี้ย ต่อไปก็จะเป็นไฟสีม่วงครับบัดนี้ ไฟสีม่วงข้างในครับบัดนี้ สังเกตแต่ละหม่องเด้อครับ หินงอกหินย้อยจะบ่คือกัน จะแตกต่างกันไป มาโซนนี้ครับบัดนี้ ป๊อด กะด้อกะเดี้ย โซนนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ครับ ขวามือครับ บ่มั่นใจว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือเปล่า เป็นความเชื่อครับ ความเชื่อ บ่ว่าไทย บ่ว่าลาว บ่ว่าคนในศาสนาพุทธ หรือว่าศาสนาต่างๆ ก็จะมีความเชื่อเฉพาะของตนเองนะครับ ความเชื่อเฉพาะของตนเอง แต่ว่าตนเองดอก ความเชื่อเฉพาะของภูมิภาคของบรรพบุรุษพาเชื่อ พาเฮ็ด พาทำมาก็ต้องมีแหละครับ มันต้องมีแหละครับ มาฮอดนี่ก็จะได้ลอดถ้ำไปครับ ลอดไปนิดนึงครับ ระวังหัวนิดนึงครับ ผู้ใดบ่ก้มนี่ก็คือบ่ได้ครับ
ถ้ำผาเสื่อมสุดอยู่บ่อนนี้ ขึ้นไปชั้นที่สองในถ้ำหิมพานต์
โอ้ ไปคนละถ้ำแล้วบ่บัดนี้ ถ้ำปาเซือมสุดส่ำนี้บ่แล้ววะ โอ้ ขึ้นไปอีกต่างหากพู้น สีฟ้าๆครับ ขึ้นไปเป็นสีฟ้าบัดนี้ ลอดไปหน่อยนึงครับ ระวังลื่น ระวังลื่นเด้อ
ตอนสิมาตอนสิเข้าเอาอย่างนั้นก่อน เข้าห้องน้ำก่อนเนาะ
บ่แม่นเข้าห้องน้ำเลย มันวินหัวปวดฮากนะ มันเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว
มันอยากเบิดแบตว่าติ
เมาเด้เบิ่งเด้อเฮาบัดเฮามาเทื่อหน้านี่
<laughs> อืมโอ้ย <laughs> เหยียบเกิบแล้วครับ โอ้ เข้ามานี่แฮ่งคักเลยครับ แฮ่งงามบัดนี้ กะด้อกะเดี้ย
บริเวณสวนป่าหิมพานต์ว่ะ
อันนี้บ่สวนป่าหิมพานต์
แม่น ป่านนั้นยังฮักเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
สวนป่าหิมพานต์
อ๋อ สุดเพียงนี้บ่น้องหล้า
โดย มาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าสุดถ้ำ
บ่
แล้วก็ต้องได้ย่างอ้อมลง
ฮะ อ๋อ ย่างอ้อมแล้วก็ย่างลงเลย
โดย แม่น
แล้วก็สวนทางกันลงไปนี่บ่ ทางเก่าเนาะ
โดย แม่น ลงทางนี้เลย
สามารถทะลุขึ้นพู้นได้บ่
บ่ทะลุ ถ้ำนี้บ่มีบ่ทะลุ
เฮ็ดให้อ้ายเป็นอุลตร้าแมนนี่ อ้าย ขึ้นไปเลย <laughs>
ได้ไหมอ่ะ
โอ้ย ป่ามะม่วงหิมพานต์ครับว่ะ กะด้อกะเดี้ยมันเป็นหินงอกหินย้อยครับ
อืม
แบบงามเลย มาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เบิ่งหม้องนี้ก็คือเป็นหม้องที่เขามาเก็บภาพบรรยากาศความทรงจำครับ มาถ่ายรูปครับ ก็คือจุดเช็กอิน จุดเช็กพ็อยนต์ครับ ถ้ำปาเซือมครับ ผู้ใดจะมาฮอดนี่ก็คือเป็นจุดสุดท้าย จุดลึกที่สุดของถ้ำแล้วครับ ที่เขาจะย่างมาแล้วก็วนลงครับ ต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่แหละครับกับหลักหินใหญ่แต่ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยังแต่ผมเอิ้นหลักหินใหญ่เพราะว่ามันเนี่ยย้อยลงมาแล้วก็สามารถที่จะจุกับพื้นทางล่างได้เลย งามอยู่เดะครับงามอยู่เดะ ถือว่างามระดับหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นหินงอกอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มหนึ่งที่เพิ่นกั้นไว้เพื่อที่จะบ่ให้คน เหยียบคนจับคนบาย น้ำหยดมามันก็จะงอกขึ้นโดยธรรมชาติ จุดธูปจุดเทียนพร้อมบ่นี่หรือจั่งใด
เป็นแผลเนาะ ถูกลง
ส่องครับ อันนี้บ่แม่นส่องหาหยังเดะครับส่องหาเลข
ส่องเอาตัวเด็ด
<laughs> ส่องเอาตัวเด็ด <laughs> บัดห่าหมานหมานไผหมานมันพู้นนะ ส่องหาเลขเอาตัวเด็ดแล้ววะ เบิ่งเอาครับ ฮะ ฮะ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็สิไปกันต่อเด้อครับไปแล้วก็จะไหลลงพู้นแล้วก็ลงทางล่างลงทางเก่านะครับ ขากลับออกมาครับงามคือกันครับบ่ได้งามแต่ตอนเข้าครับ ลอดถ้ำเข้าไปเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรครับก็จะมีจุดเช็กอินหลักอย่างที่เห็นกันนั่นครับก็ ถือว่าคุ้มค่าอยู่ดอกครับ100,000ผู้ใดที่บ่เคยมาบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อครับเพราะว่าทางเข้าก็ประทับใจ หินงอกหินย้อยแบบงามครับแล้วก็ ป่าหิมพานต์ก็แบบงามแล้วก็น้ำใสๆทางใต้ครับ ถ้ำปาเซือมนะ งามแรงครับโถงทางหน้าแฮ่งงามครับปรับ แสงเป็นสีม่วงครับ ติดไฟแสงเป็นสีม่วง แบบงามอลังการงานสร้าง ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับเมืองลาวนี่มีหม้องที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับทั้งหม้องที่แบบคนยังบ่ไปยังบ่ค้นหายังบ่ได้เห็นจั่งซี้ครับเป็นหม้องสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังบ่ได้เปิดแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ ในแบบถาวรจั่งซี้นะครับแบบจริงจังเบิ่งติล่ะแบบงามเลยครับ หินงอกหินย้อยแบบเหลื่อมผาบๆเลย กะด้อกะเดี้ยอลังการงานสร้าง อ๋อเป็นยอดฉัตรยอดฉัตรยอดฉัตรลงมาเลย เฮ็ดไฟคักแรงครับประดับไฟสีม่วง มันจะเป็น ตัวใหม่ก็จะเป็นสีขาวเด้อครับตัวที่น้ำย้อยอยู่ตัวที่น้ำแบบย้อยน้อยๆด้นๆแล้วก็ย้อยแล้วก็คือมันจะเป็นสีดำๆ ตัวนี้ก็ย้อยจนเป็นเสาเลยเสาตั้งอยู่เลย อ๋อ เข้ามานี่จะเป็นโซนสีเขียวครับ หม้องนี้ก็งามแล้วไปพู้นก็จะเป็นโซนสีเหลืองครับเหลืองเขียวม่วงแล้วก็สีฟ้าทางในสุด หินงอกหินย้อยเข้ามาถ้าเราจับแล้วมันก็จะบ่สามารถที่จะงอกต่อได้ครับ เราจับแล้วมันก็บ่ย้อยต่อได้ธรรมชาติมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป แบบงามครับไผมาก็ต้องได้ถ่ายรูปถ่ายภาพครับ บรรยากาศที่หาบ่ได้อีกแล้ว
อยู่ใน อยู่ใน
ออกจากถ้ำปาเซือมมาครับ ภาพบรรยากาศค่อนข้างที่จะสวยงามเราจะเลี้ยวซ้ายครับไปกันต่อครับไปไหว้พระครับวันนี้เอาสิริมงคลในการเดินทางครับเที่ยวท่าแขกครับ ทางไปไหว้พระนี่ก็ยังเป็นทางแดงอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีดีเป็นบางช่วงครับ บ่ดีบางช่วง ก็สลับกันไปแต่ส่วนมากก็จะไปได้อยู่ครับไปได้บ่มีปัญหาครับ รถจักรรถใหญ่ก็สามารถที่จะไปได้แต่ว่าผู้ใดบ่มักฝุ่นก็ถ้าเป็นธรรมดาครับ ก็หลีกเลี่ยงได้ครับที่จะบ่ไปเข้าถ้ำปาเซือมแล้วก็กลับก็ได้ครับ อันนี้ก็จะมีแค่หลุมๆแค่หม่องนี้ไปหน่อยนึงครับก็แล้วก็จะเป็นทางแดงเรียบไปเลยนะครับอันนี้ วิวงามคือกันนะครับก่อนที่จะไปฮอดถ้ำก็จะผ่านหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านครับ ประมาณ 2-3 หมู่บ้านครับ บรรยากาศบอกเลยงดงามคือกันครับ ตอนนี้ก็ออกจาก ถ้ำปาเซือมมาก็เลี้ยวมาทางห้วยน้ำใสครับห้วยน้ำใสช่วงนี้ก็จะเป็น ห้วยน้ำที่บ่มีน้ำแหละครับห้วยน้ำที่บ่มีน้ำเพราะว่าเป็นฤดูแล้งครับเข้าสู่ฤดูแล้งช่วงที่น้ำใสก็จะเป็นช่วงที่ เข้าพรรษาถึงออกพรรษาครับน้ำจะใสใสเลยครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่จะมีแต่น้ำใสมากๆเลยครับแล้วก็จะเป็นตามมาเที่ยวขนาดครับเพิ่นจะมีคนนั่งมีหยังแบบเย็นน้ำจะเย็นมากนะครับต้นไม้ก็จะเขียวๆครับแถวนี้ จะงามเลยนะครับส่วนทุกคนครับ มาเที่ยวกันได้ครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวเดี๋ยวก็ไปกันต่อครับไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางกันต่อครับ พระธาตุเมืองพรครับบัดนี้